สวัสดีค่ะ รวมรถมือ2 jk ยินดีต้อนรับทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
ท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งไปใช้งานนะคะ ต้องการแบบละมุนตาค่ะรุ่นนี้เลยค่ะทุกท่านใช้ดีด้วยนะคะ เครื่องยนต์นิ่งๆ สไตล์ Honda เลยค่ะ เป็น Honda City นะคะ รถปี 2013 ค่ะทุกท่านมีชุดแต่งสเกิร์ตหลังสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะเกียร์ออโต้ด้วยค่ะ เป็นรถปี 2013 ABS และ CNG โรงงานนะคะ มี AIRBAG ด้วยเช่นกันค่ะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีค่ะ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างสมบูรณ์ดีค่ะ รถพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ พร้อมกับประหยัดมากๆด้วยค่ะ เพราะว่าใช้เชื้อเพลิงได้ 2 ระบบเลยนะคะ เบนซินก็สามารถเลือกเติมเลือกใช้กันได้ หรือจะใช้ CNG ก็ประหยัดทุกการเดินทางค่ะ เป็นรถลำดับเดียวนะคะ หรือจะเรียกว่ารถมือเดียวป้ายแดงก็ได้นะคะ ราคา 149,000 บาทค่ะ ราคานี้เป็นราคาเงินสดนะคะทุกท่าน เล่มชุดโอนมีให้พร้อมค่ะ รถสวยพร้อมใช้ดูดีทั้งภายนอกและภายในค่ะ เครื่องยนต์นิ่งๆ สไตล์ Honda นะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ เกียร์ออโต้ พวงมาลัย power เลขไมล์ 141,000 กิโลเมตรนะคะ สนใจโทรคุยโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ นัดไปดูตัวจริงด้วยตนเองไปทดลองขับก่อนตัดสินใจกันด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านแนะนำให้นัดหมายล่วงหน้าค่ะ และไปดูรถด้วยตนเองเพื่อความสบายใจทั้งผู้ซื้อและผู้ขายด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ